สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชุติมาทามูล ชื่อเล่นชื่อน้องไมค์ค่ะ หนูเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกของโรงเรียนบ้านมะเดื่อชุมพร หนูกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ของโรงเรียนบ้านมะเดื่อชุมพร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา กำแพงเพชร เขตหนึ่ง โลกของเรานั้นสวยงามมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มเจอปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ปัญหาหลักๆ ตอนนี้ที่พวกเราเจอคือ ขยะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น สาเหตุคือการจัดการขยะที่ต้นทางโดยผิดวิธี พวกเราเลยลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมที่สวยงามให้อยู่กับเราให้นานที่สุด ดังนั้นพวกเราจึงเริ่มแก้ไขจากปัญหาหลักที่เจอ โดยการจัดการขยะที่เพิ่มมากขึ้น จนส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม โดยการคัดแยกขยะในโรงเรียนออกตามประเภทของขยะ สามารถทำลายหรือนำกลับมาใช้ใหม่ได้ง่าย และลดขยะที่ทำลายสิ่งแวดล้อมให้น้อยลง เราจะแยกเป็นประเภทและสีของถังขยะดังนี้ ขยะเปียก เช่น เศษอาหาร ใบไม้ ให้ใส่ถังสีเขียว ขยะแห้งรีไซเคิล เช่น ขวดน้ำ กระดาษ ให้ใส่ถังสีเหลือง ขยะทั่วไป เช่น ห่อขนม กล่องโฟม ใส่ถังสีฟ้า ขยะอันตราย เช่น ถ่านไฟฉาย กระป๋องสเปรย์ ให้ใส่ถังสีแดง ยังไม่จบนะคะ พวกเรายังช่วยกันทำก้อนเบญจคุณขึ้น เพื่อเป็นตัวช่วยในการย่อยสลายเศษอาหารที่เป็นขยะเปียก และเปลี่ยนขยะเปียกให้กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ลดปัญหาการส่งกลิ่นเหม็น และการเน่าเสียโดยเปล่าประโยชน์ เพียงแค่นี้เราก็ลดปริมาณขยะ ช่วยให้โลกของเราสะอาดและน่าอยู่มากขึ้นแล้วค่ะ และนี่คือก้อนเบญจคุณที่กล่าวมาข้างต้น ประโยชน์ของก้อนเบญจคุณ ก้อนกลมๆ เต็มไปด้วยประโยชน์ล้ำเลิศ ถ้านำไปฝังในดิน ก็จะเพิ่มจุลินทรีย์ เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้ผืนดิน ถ้านำไปใส่ในแหล่งน้ำ น้ำก็จะสะอาด ไหลเวียนสะดวก ชุ่มชื้น ทั่วพื้นที่ สัตว์เล็กสัตว์น้อยได้อาศัยพักพิง จากที่พวกเราได้ทำก้อนเบญจคุณขึ้นมา เพื่อใช้บำบัดแหล่งน้ำแล้ว เราก็ได้นำความรู้ที่ได้รับมาไปเผยแพร่สู่ชุมชน ให้ได้รับความรู้และรณรงค์ให้ชุมชน คัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถัง เพื่อลดปริมาณขยะในชุมชน จะได้รักษาสิ่งแวดล้อมอยู่กับเราไปนานๆ อย่าลืมนะคะ แยกขยะทุกวัน โลกของเราจะดีขึ้นแน่นอน ขอบคุณค่ะ